เซรั่ม Anti Aging Guerlain Youth Watery Oil ใช้จริงรีวิวจริง ดีจริงอย่างที่เขาเคลมหรือเปล่า มาดูกันในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Teatime Diary วาไรตี้ยามน้ำชา วันนี้เราจะมารีวิวเซรั่มตัวเด็ดนั่นก็คือ Guerlain Youth Watery Oil ก็คือน้ำมันในน้ำเป็นแบบว่าเซรั่ม Anti Aging ของยี่ห้อ Guerlain คือใช้จริงนะจริงๆมันก็คือเต็มๆขวดนี่แหละ แล้วก็ใช้มาถึงขนาดเนี้ย แล้วเราก็จะมาบอกผลลัพธ์ว่าสรุปแล้วใช้ไป สามสี่ สัปดาห์แล้วมันเป็นยังไง คือแบบเช้าเย็นเช้าเย็นเลยนะ เป็นน้ำกับน้ำมันผสมกัน จริงๆมันมีเม็ดบีดอยู่ข้างล่างด้วยนะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า คือมันใกล้จะหมดแล้ว เวลาใช้จะต้องเขย่าแบบนี้ จะพอเขย่าแล้วก็เป็นอย่างนี้นะคะ จะเริ่มเห็นเม็ดบีดแล้วเนาะ เราออกมา มันเป็นน้ำมันในน้ำ แล้วมันก็จะมีเม็ดบีดพอเขย่ามาแล้ว เนื้อมันก็จะเป็นแบบนี้ คือแบบมันเหลวมากเลยนะ ปึ๊บ แล้วก็ไหลเห็นนะ มันซึมเร็วมากเลยนะคะ แป๊บหนึ่งนี่ หนึ่ง สอง สาม หมดแล้วจ้า ไม่เหลือแล้ว คือภายใน สามสิบ วิอะคือมันซึมไปเลย ในความรู้สึกตอนแรกที่เราไปซื้อมา คือสารภาพจริงๆนะว่าตอนแรกที่ไปซื้อมาเพราะว่าเห็นรูปลักษณ์ขวดมันน่ารักและอยากได้ไอเนี้ย <laughs> แค่อยากได้ไอปิเปตคือไอไอไอหลอดที่ที่ทำเนี่ย ขวดแรกเลยอะซื้อมาเพราะว่ามันน่ารัก แล้วก็พอไปใช้ได้ครั้งหนึ่งแล้วมันไม่ดีอะคือตอนนั้นอะใช้ครั้งแรกเลยคือ พอใช้ไปสักสองวันอะคือสิวขึ้นจ้า สิวขึ้นแล้วก็แบบเอ้ย หรือว่าเป็นช่วงนั้นของเดือนวะ สิวก็เลยขึ้นเปล่า เราก็เลยหยุด แล้วคราวนี้ก็เอากลับไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์ให้หลังก็เอากลับมาใช้อีก แล้วมันก็ยังสิวขึ้นอีกไง เราก็เลยเฮ้ย ไม่ถูกกับเราแน่เลย เราก็เลยให้น้องไปขวดหนึ่ง แล้วพอให้น้องที่รู้จักกันไปอ่ะ เขาเอาไปใช้แล้วเขาบอกโหพี่มันดีมากเลยแบบผิวฟูนั่นนี่นู่น แล้วน้องก็มาเล่าสรรพคุณให้ฟังว่าน้องหลังจากน้องใช้ไปเจ็ดวัน แล้วมันดียังไง แล้วคือเราอ่ะเห็นหน้าน้องว่าเฮ้ยไม่ดีขึ้นจริงๆเว้ย เราก็เลยเฮ้ยมันดีขนาดนั้นนี่ เราพลาดอะไรปะปะวะ ด้วยความที่อยากได้ขวดมากน้องมันไม่ยอมเอาขวดมาให้สักที เราก็เลยไปซื้อใหม่ แล้วคราวนี้พอไปซื้อใหม่แล้วก็ใช้ได้นิดนึง มันก็ยังสิวขึ้นอยู่ ดิฉันทำไงคะ ก็ลืมมันไปไว้ในกล่อง แต่พอช่วงกักตัวเนี่ย คือมันหมดอะของที่เป็นเซรั่มอะไรเงี้ยมันหมดแล้วจริงๆ เราก็เลยต้องแบบหาอะไรสักอันหนึ่งวะ ใช้ก็ได้อะ ก็เอาออกมาใช้ ปรากฏว่าเฮ้ยคราวนี้ สิวไม่ขึ้นแล้วอะสิวไม่ขึ้นแล้วก็ด้วยความที่มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราใช้ตัวอื่นแล้วมันไม่ถูกกันมั้งมันก็เลยแบบว่าสิวขึ้นในช่วงนั้นแล้วก็ลดบางตัวแล้วสิ่งที่เราทำคือเราไม่ได้ใช้มันกับตัวอื่นก็คือใช้ ล้างหน้าใช้โทนเนอร์ก็คือแบบว่าไอตัวเช็ดพิกซี่สีนั่นเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ใส่ตัวนี้เซรั่มตัวนี้เลยโดยที่ไม่มีตัวอื่นเลยเสร็จแล้วก็ใส่ครีม day cream night cream ปกติแต่ไม่ได้ใส่คู่กับเซรั่มตัวอื่นเลยซึ่งในครั้งแรกๆที่ใช้เรายังใช้คู่กับเซรั่มตัวอื่นอยู่คือไม่ได้ใช้พี่เขาเพียวๆแต่เนี่ยคือใช้พี่เขาเพียวๆเลยมันก็จะได้เห็นแบบเห็นผลไปเลยปรากฏว่าวันแรกสิวไม่ขึ้นสองวันแรกสิวไม่ขึ้นวันที่สามค่ะคุณคือพอตื่นมาอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบสวยเด้งขึ้นเลยนะแต่มันรู้สึกได้ว่าผิวฉันดูแบบใสขึ้นอะพอผ่านไปได้สักเจ็ดวันสิ่งที่มันเห็นได้ชัดเลยคือ ผิวมันฟูขึ้นมันฟูแล้วมันอิ่มน้ำและที่สำคัญเลยคือ เรารู้สึกมันมีความเด้งมันนิ่มมันให้รู้สึกว่าผิวมันอิ่มน้ำจริงๆทั้งทั้งที่ปกติแล้วก็ใส่เซรั่มทับนั่นทับนี่ผสมกันหลายตัวแต่ว่าเนี่ยคือไม่ได้ใช้เซรั่มตัวอื่นเลยใช้พี่แกคนเดียวเพราะว่ามีแต่แกเท่านั้นก็ใช้มาประมาณสัก สัปดาห์นี้น่าจะเป็นแบบสัปดาห์ที่สามแล้วเห็นชัดเจนเลยว่าผิวเปลี่ยนไปจริงๆไม่มีสิวไม่มีอะไรอีกแล้วอะเออเราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยมันดีอะหรือว่าเป็นเพราะว่าช่วงนี้มันเหมาะกับอากาศที่มันแบบว่าเป็น ช่วง mid season อะเป็นแบบว่า สปริงเออแต่สิ่งที่เราชอบอีกอย่างหนึ่งคือเนื้อสัมผัสมันคือมันซึมเร็วมากเลยนะคือ คือประมาณยี่สิบห้าวิมันซึมหมดแล้วจริงๆแล้วมันไม่เหนียวมันแบบ มันไม่ได้ให้เป็นอารมณ์น้ำมันอะ ส่วนกลิ่นใช่ไหม แน่นอนค่ะ Guerlain ขึ้นชื่อเรื่องน้ำหอมนั่นหมายความว่าครีมเขาคงไม่ทำอะไรที่กลิ่นแบบรับไม่ได้สำหรับเราเรารู้สึกว่ากลิ่นค่อนข้างแรงแต่ว่ามันเป็นกลิ่น ผสมกันระหว่าง ให้อารมณ์แบบกลิ่นรังผึ้งแล้วก็มีความเป็นแบบว่าขมนิดๆของเปลือกส้มอ่ะคือมันมันมีกลิ่นหวานๆของรังผึ้งแล้วก็กลิ่นออกขมๆเหมือนเปลือกส้มนิดนึงให้ความแบบว่าสดชื่นเหมือนจะสะอาดอ่ะเหมือนจะสะอาดมันก็คงจะสะอาดจริงๆแหละพูดอะไรก็ไม่รู้เนาะสิ่งที่มันน่าสนใจในเนี้ยเขาบอกว่ามันมีส่วนผสมจากน้ำผึ้งกับน้ำมันไอ้ส่วนน้ำผึ้งเนี่ยมันมีหลายน้ำผึ้งมากเลยนะมีน้ำผึ้ง สองสาม อย่างแต่ว่าที่มันเด่นๆเลยที่เขาบอกว่ามันมาจากผึ้งดำเป็นผึ้งดำแล้วมาจากเกาะส่วนหนึ่งของประเทศฝรั่งเศสซึ่งเป็นเกาะอะไรจำชื่อไม่ได้แล้วเดี๋ยวขึ้นชื่อให้แต่ว่ามันเป็นเกาะที่เขา เขาอยู่ในโซนที่แบบปกป้องของยูเนสโกเป็นเกาะที่มีอากาศสภาพแวดล้อมที่ดีมันจะไม่ค่อยมีสารพิษ เจือปน แล้วก็มันเป็นผึ้งชนิดพิเศษคือเป็นผึ้งดำ แล้วก็จริงๆแล้วมันไม่ใช่มีแค่ตัวนี้นะ น้ำผึ้งที่เขาเอามาเนี่ย มันเป็นน้ำผึ้งที่มาจากนิวซีแลนด์ มีตัวนิวซีแลนด์ผสมด้วย แต่เราจำไม่ได้ทั้งหมดนะ แต่ว่ารู้ว่ามันมีแบบว่า สองสาม น้ำผึ้งที่เป็นน้ำผึ้งที่เขาคัดแล้วว่ามันเป็นผึ้งที่ไม่ใช่ผึ้งทั่วไป เป็นผึ้งพันธุ์พิเศษ เป็นผึ้งดำที่ทำให้น้ำผึ้งเนี่ยมันมีสารข้างในที่มันไม่เหมือนผึ้งที่อื่น แล้วก็สิ่งที่เขาผสมที่เป็นตัวเด่นๆชูโรงของเขาเลยก็คือ La Gelée Royale หรือก็คือนมผึ้ง เออ เป็นส่วนผสมระหว่างน้ำผึ้งกับนมผึ้ง และไอ้ส่วนที่มันเป็นมิดบีดเนี้ย มันเป็นน้ำมันที่เป็นพืชนิดนึงที่ช่วยให้อบอุ้มน้ำ สรุปทั้งหมดทั้งมวลแล้ว ไอ้ส่วนผสมที่เขาใส่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้ง รังผึ้ง แล้วก็ไอ้ น้ำมันที่เขาใส่เข้าไปเนี่ย เขาศึกษามาดีแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ผิวเกิดความชุ่มชื้นให้กับผิว มีพวกโปรตีน แร่ธาตุ oligo element เยอะแยะ มันเลยทำให้เป็นอาหารผิวที่ดีผลลัพธ์อะคะ คือสามวันแรกที่ใช้ให้ความรู้สึกว่า เออ ผิวมันดูรู้สึก สว่างกระจ่างใสขึ้น แต่ว่าไม่ได้แบบว่าเป็นผิวขาวเวอร์นะ แต่คือรู้สึกเลยว่าผิวมันดูเปล่งปลั่งขึ้น พอใช้ไปสักเจ็ดวันอย่างเงี้ย เราสิ่งที่เราเห็นได้ชัดๆเลย รู้สึกว่าผิวของบีอะ มันอิ่ม มันฟู แล้วรูขุมขนน่ะ มันเล็กลง พอใช้มาเนี่ย สามสัปดาห์แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันเห็นได้เลยว่าผิวมันแตกต่างโดยที่เราไม่ได้ใช้ตัวอื่นขึ้นมา ถามว่าหมดแล้วซื้ออีกไหม เรารู้สึกว่ามันโอเคสำหรับการใช้ตอนกลางคืน แต่พอกลางวัน มันด้วยมันไม่ได้เหนียวเหนอะหนะจนใช้ไม่ได้นะ แต่ว่าพอกลางวันอย่างเงี้ย เรา ต้องใช้ตัวอื่นที่ใช้แต่งหน้า มันไม่เข้ากับครีมตัวที่มี เรารู้สึกว่ามัน มันเยิ้มกับครีมตัวอื่น แต่ถ้าใช้ตอนกลางคืนอ่ะ มันดีเลิศประเสริฐศรีเลย หรือไม่ถ้าใครทนได้หน่อยก็ ใช้ทั้งเช้าทั้งกลางวันก็ได้นะ แต่ว่าต้องรอนิดนึงก่อนที่จะแต่งหน้า แต่ว่ามันก็ซึมเร็วนะ กลิ่นหอมอ่อนๆ พอใช้ได้เลย เนี่ยเป็นไซส์เล็กนะ เป็น สิบห้ามิลลิลิตร มันจะมีหลายไซส์นะ โดยส่วนตัวเราไม่ค่อยชอบครีม Guerlain ที่เป็นแบบครีมบำรุงเท่าไหร่ เพราะเรารู้สึกว่ามัน rich เกินไป มันหนัก มัน anti aging จริงๆ แต่ว่าเฮ้ย อันเนี้ยเขาชอบ เพราะว่ามัน มันรู้สึกเบา เป็น anti aging ที่ไม่ได้เหมือนตัวอื่นของ Guerlain ที่แบบหนักทุกตัว แล้วก็กลิ่นแบบ จัดเต็ม แต่อันนี้คือแบบกลิ่นอ่อนๆ รับได้ อ่อน ตอนที่เราบอกกลิ่นอ่อน มัน มันกลิ่นมันชัดเจนนะ แต่ว่ามันเป็นแบบกลิ่นน้ำผึ้ง มันไม่ได้กลิ่นแบบว่าน้ำหอมจ๋ามาขนาดนั้น แล้วก็ ผลลัพธ์ดีเยี่ยม หมดแล้วเราจะซื้ออีกไหม หรือว่าเป็นหน้า ถ้าหน้าร้อนเราไม่คิดว่าเราจะใช้เขาตลอดอะ มันไม่เยิ้มก็จริงแต่ เราอยากได้ตัวอะไรที่มัน light กว่านี้ ถ้าถามว่ามันเป็นแบบว่า anti aging ที่ลดริ้วรอยไหม เราคิดว่าไม่ แต่มันให้ผล เรื่อง ผิวฟูอิ่ม ถ้าเป็นลดริ้วรอยอาจจะต้องใช้อีก ลายหนึ่งที่มันเป็น ว่าเซรั่มสองอันสองขวดอันนั้นอาจจะเป็น anti aging แบบว่าอีกอีก advance หนึ่งแต่สำหรับอันนี้เรารู้สึกว่าเป็นเป็นแบบ anti aging แบบ prevent น่ะไม่ได้แบบว่าลบริ้วรอย เออ ถ้าคุณต้องการอะไรที่แบบว่าผิวแบบมีน้ำมีนวลอิ่มฟูรูขุมขนเล็กลงแล้วว่าอันนี้ดี แต่ว่าอาจจะต้องใช้จับคู่ให้มันถูกกับผลิตภัณฑ์ที่ก่อนหรือหลังด้วย เพราะว่าตอนแรกเรารู้สึกว่าสิ่งที่มันทำให้เราเกิดเป็นสิว เพราะว่าเราจับคู่ผลิตภัณฑ์ก่อนหรือหลังที่ไม่เข้ากับเขาอะนะเอาข้อมูลไว้ให้เป็นตัวเลือกเผื่อใครสนใจกำลังหาข้อมูลอยู่ เพราะว่าราคาก็ไม่ใช่เบาๆ กว่าจะซื้อก็ถ้าซื้อมาแล้วไม่ถูกกับเราหรือว่าซื้อมาทิ้งจะเป็นเรื่องน่าเสียดาย พบกันใหม่ที่ Teatime Diary Variety ยำน้ำชา เดี๋ยวไปหาอันใหม่มาเล่าให้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย